สวัสดีพี่ม่อนสวัสดีคุณครับ
เอาบ้าง มาว่าพี่บาวแดงพี่บาวแดง
มาแล้วมาแล้ว
พี่บาวแดงเชิญเลย
อ่าสัปดาห์ที่แล้วเชียร์ไว้มาแล้วนะเห็นไหมเห็นไหม
เอาไงต่อพี่บาวเอาไงต่อ
ก็ ผมว่าก็ถ้าสมมติขึ้นมาประมาณสัก74นะฮะ74 75อะไรตรงนั้นก็ดูจังหวะ take profit กันแล้วกัน
ไอ้
นะฮะเราก็เล่นรอบไปเราเล่นรอบไป
ยะ เล่นรอบเนาะเล่นรอบนะ
ครับ
ไม่รอเบียร์เขาออกนะเขาจะออกอะไรนะฮะเบียร์บาวใช่ไหมฮะเขาออกวันไหนพี่ไม่รู้นะ
ก็ คือ เขาเรียกอะไรล่ะตัวนี้เวลาเขาลงเขาแรงๆเนาะเวลาลงเขาแรงๆอะไรเงี้ยเออก็เลยคิดว่าแบบ
จ้ะ
เอาหน่ะเราเอาปลอดภัยไว้หน่อยนะฮะคือเด้งเด้งขึ้นมาเราก็ดูจังหวะ take profit ไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอจังหวะรอบใหม่
จ้ะ จ้ะคาบาวคาบาว เรียกอะไรนะพี่ก็ไม่รู้
คาบาวคาบาว
กระบาวกระบาวนักทุนก็รอเคาะราคา
หรือว่านั้นทุนอาจจะรองบ Q3 ก็ได้นะงบ Q3
ฮะ
ก็ดีนะ ของเขาก็โอเค
จ้ะ ประมาณนี้ มีหุ้นอะไรแนะนำไหมตรงเนี้ยเรื่องเซ็ตขี้เกียจพูดแล้ว
อ๋อแน่นอนครับพี่ วันนี้ผมก็หาหุ้นงัดงัดมาเหมือนเดิม
เอ้ยตลาดขึ้นขนาดนี้
ลงมาแรงไม่รู้สาเหตุอะไรเลยแอดวานซ์นะครับ
อ่ะ เอ้าจริงเหรอ
เนี่ยนะฮะงบออกมาดีนะครับ8,000 กว่าล้านนะครับแต่ว่ามันมีกำไรพิเศษอยู่ประมาณสัก700แต่หักออกไปยังไงก็ดีอ่ะ นะฮะแล้วก็เนี่ย
อืม
นั้นคุณลองสังเกตดู อ่า ตัวราคาหุ้นเนี่ยนะฮะลงมาตรงเส้นสีขาวเนี่ยนะฮะ เนี่ยเส้นสีขาวเนี่ย มันมักจะเด้งได้เส้นสีขาวคือเส้น200วันนะ เห็นไหมฮะรอบนี้ลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่าใครที่แบบ นี่แหละสายแช่งฉันอยากได้หุ้นปันผลดีๆงบไปได้เรื่อยๆนะ นี่ไงนี่ไงจังหวะนี้แหละนะฮะก็เป็นจังหวะในการ
อืม
ทยอยสะสม เน้นว่าไม่ต้องซิ่งมากนะไม่ได้ซิ่งมากนะฮะเน้นทยอยสะสมนะฮะรอรอบนิดนึง
อืม
อืม
อ่ะ
ส่วนใครสายซิ่งซิ่งวันนี้น่ะตัว bond yield ลงแน่นอนแหละมันก็ต้องไปดูที่ไฟแนนซ์ดูที่โรงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะฮะเป็นหลัก
อืม
ครับ
ค่ะอืมได้ได้ได้ อ่ะ พี่ไฟแนนซ์พี่ไฟฟ้าเป็นหลัก
ใช่
สายซิ่งเหรอสายเด้ง
อันซิ่งซิ่งอ่ะเออเอาซิ่งซิ่งอ่ะพวกซิ่งซิ่งแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะลงมาลึกๆฉันอยากจะเล่นเด้งเด้งอะไรเงี้ยแล้วแบบเออวันนี้ได้ธีมด้วยอะไรเงี้ยต้องไปดูที่ไฟแนนซ์อย่างเช่นสวัสด์อะไรเงี้ยเออวันนี้ก็เด้งขึ้นมาดีเงี้ยเป็นต้น
อ๋อ อืม อ่ะไปดูไปดู อืม
นะหรือว่าตัว ไฟฟ้าวันนี้ GPSC ก็วิ่งมาดี เด้งขึ้นมาดีอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าผมเอาเน้นปลอดภัยดีกว่านะครับเพราะผมยังกลัวๆกล้าๆอยู่นะฮะว่าแบบ
อ่ะ
กลัวจะแบบเด้งวันเดียวเหมือนรอบก่อนๆ
อืม
เอาขอหุ้นปลอดภัยนิดนึง
ทำไมถึงกลัววันเดียว <chuckles> อ๋อหุ้นปลอดภัยเนาะ
เอาหุ้นปลอดภัยแอดวานซ์ดีกว่า
แอดวานซ์ปลอด แอดวานซ์ปลอดภัยได้ไงฮะไหนไหนเขาบอกเขาอยู่บนเนี่ย ราคาอยู่บนบน
ถามว่าอยู่บนมันก็ใช่นะพี่นนท์ก็คือมันอยู่โซนบนนะครับเนี่ยคือมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะเราก็อยู่โซนบนแต่ว่า ทีนี้ที่ผมบอกไปนะครับคือมันโซนบนก็จริงแต่ว่าเนี่ยพอมันลงมาถึงโซนเส้นสีขาวตัวเส้นเนี้ยเดี๋ยวผมขยับ เดี๋ยวผมขยายเส้นให้นิดนึงนะ เส้นสีขาวเนี่ยนะเห็นไหมผมขยายเส้นให้แบบ ปึ๊บปึ๊บนี่ เนี่ยพอมันลงมาตรงเนี้ยแล้วมันจะเด้งได้ มันมักจะเด้งขึ้นกันแล้วแหละ เนี่ย เห็นไหม
อ๋อ
รอบนี้ก็ลงมาแล้ว
อืม
เนาะผมก็มองว่ามันก็ น่าสนใจ ลงมาเล่นเด้งตรงโซนนี้นะครับแล้วก็งบมาดี
ค่ะ
เมื่อวานนี้ลงมาอยู่ดีๆก็ลงไม่รู้ลงกลัวอะไรกันนะก็ยังจริงๆก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะว่าเมื่อวานนี้
เออ
สุดท้ายแล้วลงนี่ลงเพราะอะไรก็ยังงงๆอยู่เลยแอดวานซ์นะแต่อินทัชเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่า
<chuckles> อืมอืม
ตัวหลุดเซ็ต50เซ็ต100เนาะแต่ว่าแอดวานซ์มันไม่เกี่ยวไงก็เลยงงๆว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันมีอะไรอะไรเงี้ยนะครับก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้าจะเล่น ช่วงนี้นะเอาแบบหุ้นที่มันยัง ลงมาลึกๆแล้วยังไม่ได้เด้งขึ้นไปแรงเนี่ยแล้วก็เป็นหุ้นที่งบดีด้วยก็ตัวนี้เลยแอดวานซ์
ค่ะ
ฮะ
เก้าล่ะคะเก้าเก้าเก้าอ่ะ
ส่วนที่
งั้นคุณฝากเก้า
ได้อยู่ครับแต่ว่าก็
อ่า
อย่างที่บอกครับก็คือมันเป็นเล่นลักษณะตามธีมอ่ะคือบอนลง ตัว ราคาน้ำมันลงนะฮะมันก็เล่นตามธีมเล่นเก็งกำไรได้นะฮะ แต่ระยะกลางๆยาวๆเนี่ยอาจจะต้องโฟกัสเรื่อง
ค่ะ
FT นิดนึงว่าทางรัฐบาลจะโฟกัสตัวนี้ต่อไหมหรือว่าจะมาควบคุมต่อไหมเพราะว่าถ้าเขายังควบคุมอ่ะก็แน่นอนแหละมันก็ ขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โดนอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องติดตามนิดนึงนะฮะอ่ะส่วนกราฟ Energy นะครับผมมองแนวต้านประมาณโซนนี้กันละกัน
อืม
ประมาณ 66 ถึง
ค่ะ
67 นะครับส่วนแนว
เฮ้ย กราฟ กราฟนะ66ถึง67ได้ที่ไหน45 เอง
โทษทีครับ 46 ถึง 47
ตายแล้ว
แหม66 ถึง 67 นักทุนนี่ยิ้มหวานเลย ฉันได้หลุดแล้วคราวนี้
<laughs> ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
46 ถึง 47โทษที
อ่ะทีนี้ประเด็นเมื่อสักครู่ที่คุณกระจังอธิบายให้พี่ฟังนะฮะประเด็นที่คุณกระจังบอกว่าตลาดช่วงนี้ไม่แน่ใจนะฮะคำว่าไม่แน่ใจของคุณกระจังใช้อะไรวัดคำว่าไม่แน่ใจคะ
ครับ นี่ไงฮะอันนี้คือมันตอบเราชัดมากเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาออกไปเลยนะจะได้เห็น นี่ก็คือตัวเส้นสีม่วงๆเนี่ยเห็นไหมฮะพี่มอนนะเดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึง เอา5เลยว่ากันจะได้เห็นชัดๆนี่ฮะ เนี่ยนะตลอด2เดือนที่ผ่านมานะครับพี่ม่อน ตรงเนี้ย เขาไม่เคยปิดเกินเส้นนี้ได้เลย
อันนี้คือเส้นอะไรคะ
เส้น10วัน EMA 10
ค่ะ
เขาไม่เคยปิดเกินเส้นนี้ได้เลยคืออาจจะผ่านได้นะในระหว่างวันอาจจะผ่านได้แต่สุดท้ายก็ย่อลง
อ๋อเวลาปิดใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้ มันก็แบบเนี่ยมันก็ปิ่มๆแล้วอะ ก็เลยยังไม่มั่นใจ
1397
เพราะมันปิ่มๆแล้วก็เลยแบบ เอายังไงดีนะ จะผ่านหรือไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เหมือนวันเนี้ยโอเคแหละข่าวดีมันมีเข้ามาหมดเลยไม่ว่าจะบาทอ่อนบอนด์ยิวลงอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็โอ้โหตะบี้ตะบันซื้อกันเข้าไปผมก็กลัวว่าเอ๊ะ แล้วเกิดซื้อไปวันเดียวแล้วมันหยุดอะไรเงี้ย
แล้วตัว indicator อื่น MACD RSI ไม่สามารถ confirm ได้ใช่ไหมฮะ
อันนั้น confirm ได้ครับก็คือเป็น confirm ภาพของการกลับตัวก็คือถ้าดูอย่างเงี้ยก็คือมองว่าขึ้นต่อแหละ
ค่ะค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า
อืม
เหมือนกับว่าพอมันขึ้นมาใช่แต่ว่ามันมาชนตรงแนวต้านสำคัญนะเนาะที่มัน ไม่ค่อยจะผ่านได้อ่ะ มันก็เลยกลัวๆกล้าๆว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วมันจะ ผ่านไหมอะไรเงี้ยนะก็ใกล้แล้วแหละ 1,400 เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะเอาเป็นว่าถ้าสมมติยืน 1,400 นะแล้วเดี๋ยวค่อยลุยกันรอบใหม่ แต่ถ้าไม่ยื
1,400 ก็แกว่ง
น ก็มันก็จะแกว่งอ่ะมันจะเป็นภาพแกว่งละ นะอีกนิดเดียวนะฮะรอลุ้นอีกนิดนึง
ในแง่เก็งกำไรต้องยืน1,400แต่ถ้าในแง่ลงทุนล่ะคะ
ใช่ ลงทุนก็หาหุ้นที่แบบลงมาเตี้ยๆแล้วแบบ พื้นฐานยังดีอย่างเช่นตัวกี้เนี้ยที่ผมแนะนำก็ Advance เนี่ยโอเคเลยใช่โอเคเลยหรือว่า
แอดวาน
CPO ก็ได้ผมว่าตัวนี้ติดกันเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่ติดกันเยอะ
วันนี้เพิ่งฟื้น วันนี้เพิ่งฟื้นอย่างเงี้ยได้อยู่ พวกนี้คือมันยังไม่ได้เด้งไปไกลพวกนี้ยังคือผมเชื่อว่าสมมุตินะสมมติว่า วันนี้บาทแข็งแล้วฝรั่งจะเข้าเขาก็ต้องหาชุดหุ้นที่เป็นชุดฝรั่งเข้า
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้เขาเข้าไปแล้วไฟฟ้าไฟแนนซ์อะไรก็ว่ากันไปมันจะต้องมีหุ้น laggard อย่างเช่นพรุ่งนี้สมมุติจะขึ้นต่อมันจะไม่มาชุดเดิมแล้วมันจะต้องเปลี่ยนชุด นึกภาพออกเนาะเพราะนั้นมันต้องหาหุ้นที่มัน
อืม ค่ะ
laggard ก่อนวันนี้เราต้องเก็บหุ้นที่มัน laggard ก่อน
อืมค่ะ
ถ้าสมมุติแบบไม่ทันแล้วนะพวกไฟฟ้าไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ถ้าเราไม่ทันละก็ต้องหาชุดพวกนี้นะฮะแล้วก็ไปลุ้นต่อว่า เซ็ตยืน 1,400 แล้วเด้งต่อได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ต้องรอลุ้นยืน1,400ให้ได้เนาะ
ครับ
ค่ะอืม สำหรับนักลงทุนที่ตามในตอนนี้นะฮะ ประมาณนี้ส่วนหุ้นกระชากตลาดไปกระชากตลาดมาเดลต้าใช่ไหมโอ้วิ่งกันพรวดๆเลย
ใช่ใช่อันนี้คือแกว่งมากใช่ตัวนี้คือแกว่งแกว่งไปแกว่งมาก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถามผมมันก็เก็งกำไรได้แหละ
ค่ะ
นะแต่ว่าเก็งกำไรแบบนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วอะว่าPE แพง Price per book แพงอะไรเงี้ยคุณก็ต้องเก็งกำไรด้วยความระมัดระวังแบบมีจุดคัดอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ผมมองว่า
อืม
แนวต้านนะฮะมองไว้ประมาณสัก88 89แถวโซนนู้นเนาะส่วนถ้าหลุด80 อันนั้นแน่นอนนะก็ต้อง
ค่ะ
ล็อกความเสี่ยงออกไปนะครับ
อืมได้ค่ะ ส่วนหุ้นที่ รอประเทศไทยฟื้นนั่นก็คือ AOT เองเป็นอย่างไรคะมีนักลงทุนถามว่าราคานี้พอเก็บได้ไหมครับ
ได้ครับก็อันเนี้ยเห็นไหมฮะมันภาพมันฟื้นตัวขึ้นมาละ อันนี้ก็สะสมได้สะสมได้ นะครับก็ดูแนวรับประมาณสัก67ก็แล้วกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่หุ้นหวือหวานะนักลงทุนก็
ค่ะ
ค่อยๆมานะ
ค่ะ ได้เลย อ่ะค่อยๆมานะคะสำหรับ AOT ส่วนอีกท่านหนึ่งติดหุ้น JMT ที่ราคา 40 บาทจะถึงไหมฮะ
40อาจจะยากนิดนึงนะฮะอาจจะยากนิดนึงนะครับก็แต่จริงๆถ้าเท่าที่ดู consensus อะไรพวกเนี้ยก็ งบ Q3 เขาก็มองว่าดีนะ ผมว่าถือได้แหละถือได้นะครับ ถือได้ถือลุ้นต่อเอาเป็นว่าลุ้นต่อกันแล้วกันลุ้นต่อนะครับส่วนจะ
ค่ะ
weight ไหมจะถัวไหมเนี่ยนักทุนอาจจะต้องมองเรื่องของ เขาเรียกอะไรหรอ ตัวแม่ด้วยอ่ะ
อืมอ่ะ
<laughs> คือแม่เขาชอบอยู่ดีๆก็วูบลง
เจมา ค่ะ
<laughs> แล้ววูบลงปุ๊บก็ดึงลูกมาด้วย
อีกท่าน ค่ะ <chuckles> ตัว JMT เนาะก็เลยแม่ไม่ไปก็เลยอยู่กับแม่นั่นเอง
แม่วูบลูกก็วูบตามอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปดูตรงนั้นด้วยคือเขากลัวเรื่อง
นะ
NPL ก็แล้วกันนะตัวสำหรับตัวเจมานะฮะเพราะว่าเขาไปถือซิงเกอร์เนาะแล้วก็ซิงเกอร์เนี่ยแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่
มันมี NPL ค่อนข้างสูงอยู่
ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะฮะนักทุนฝากถามนะฮะ หุ้นแบมเขาได้เงินมาจาก IPO แล้วเขาเอาไปทำอะไรครับราคาตอนนี้มันสะเทือนใจเหลือเกิน นักทุนที่ติดแบม จาก16กว่าบาทเนาะ16 17บาท
คือต้องบอกว่าเอาจริงคือผมเขาไม่ได้ไป เข้าไปดูตัวธุรกิจเยอะนะฮะแต่ว่าตัวแบมเนี่ยที่เขา ตัวกำไรเขาไม่โตเหมือนพวกกลุ่มเก็บหนี้นะฮะอย่างเช่นชัยโยอย่างเช่น JMT เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าตัวหนี้เขาอ่ะมันคนละแบบ แบมอาจจะเป็นหนี้ที่เป็น
อืม
NPL นะฮะที่เป็นมีหลักประกันซะเยอะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คือเขาเอาเข้ามาเขามีหลักประกันเขาก็ต้องขายหลักประกันออกนึกภาพออกเนาะ นะครับคือถ้าขายหลักประกันไม่ออกอย่างเช่นตึกแถวที่ดินอะไรพวกเนี้ยนะฮะถ้าเขาขายไม่ออกมันก็ยังเนาะตัวรายได้มันก็เข้ามาค่อนข้างลำบาก นะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการเข้าไป
อืม
เขาเรียกอะไรไปเรียกเก็บอะเรียกเก็บเงินในพวกเนี้ยมันก็ดูแล้วมันจะ เหนื่อยกว่า
ค่ะ
ส่วน JMT ชโยพวกเนี้ยจะเป็นหนี้ที่ไม่ได้มีหลักประกันอย่างเช่นพวกสินเชื่อส่วนบุคคลซะเยอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะดูแล้วคล่องตัวมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะอืมนะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเพียงแต่
มันเป็นตัวอย่าง
แต่ว่ามัน คือมันอาจจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ด้วยแหละฮะแล้วก็ เวลากำไรมันก็ไม่มาอย่างที่คิดด้วยมันก็เลยทำให้ ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมว่าเลเวลนี้ไม่ควรขายนะฮะเลเวลนี้ควรถือละ
ค่ะ
นะครับรอครับต้องรอครับ
อืม ค่ะเพราะหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นรัฐบาลนะฮะ มาตามพื้นฐานตามอะไรนะฮะ
อืม เดี๋ยวผมข
ไม่มี Market Maker ตัวใหญ่ๆหุ้นรัฐบาลนะฮะเพราะ
อดูงบนิดนึง
อืม ไม่ใช่เหมือน JMT
งบเขาก็ค่อนข้างแกว่งนะครับบางไตรมาสก็700
อืม
800ก็มีบางไตรมาสวูบไป200กว่าก็มีมันงบมันค่อนข้างแกว่งก็ที่มาที่ไปก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นลักษณะของการเรียกเก็บหนี้ที่มีหลักประกันน่ะมันก็จะ
ค่ะค่ะ อืม
เดายากนิดนึงว่ามันจะขายได้ขายไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวคำถามอื่นๆนะฮะฝากคุณกระจ่างไปตอบในช่วงหน้าเนาะมันจะมีคำถามหุ้น
ครับ
IPO อย่างเช่น AFE RCL Global อ่ะ
โอ้ช่วงนี้ ช่วงนี้เหนื่อยกันหมด
เดี๋ยว ไปตอบคำถามในช่วงหน้าเขาขอความคิดเห็นนะ
โอเคได้ครับ
IPO น่าจะโดนกันทั้งบางตอนนี้นะฮะใครที่ได้ IPO มา
โอ้ช่วงนี้โอ้เข้ามาหลายตัวก็
and Open เฟี้ยงทิ้งกันหมดเลยนะฮะ10
โดนกัน
กว่าตัวแล้วก็
ครับ
มีปัญหากันอยู่เพราะตัวใหญ่ก็คนส่วนใหญ่ก็ไปเก็บตัวใหญ่แทนตัวเล็กๆที่เล่นกัน ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกระจาง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเราก็ติดตามในเรื่องราวของข้อมูลของคุณกระจ่างในช่วงหน้านะเดี๋ยวให้การบ้านคุณกระจ่างไปแล้ว